Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเคทุกคนนะผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV อีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็จะพาทุกคนนะผมมาสุ่มเว็บกันนะทุกคนก็ซึ่งห่างหายไปจากการสุ่มเว็บก็นานมากๆนะครับผมเห็นทุกคนเรียกร้องมานะครับผมพี่ก็เลยมา ทำให้ดูอีกนะครับผมก็ สำหรับน้องคนไหนนะครับผมที่อยากจะมาสุ่มนะครับผมแล้วมีเงินอยู่นะครับผมก็ ลองมาสุ่มดูนะครับผมสำหรับคนไหนที่แบบว่าไม่กล้าเสี่ยงก็นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่วนคนที่จะมาสุ่มนะผมก็มันอาจจะมีได้มีเสียนะครับผมอาจจะมีได้แล้วก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ น่าจะได้แหละเพราะว่าวันนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับทุกคนนะโอเค ก็ก่อนจะไปดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะไปงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็อยู่ในเว็บ Lucy นะครับผม Lucy Store Shop นะครับผมนี่ นะเป็นแบบนี้นะผมก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับมีอะไรบ้าง นี่ครับผมวันนี้ที่พี่จะพามาดูนะครับผมก็จะเป็น flash sale นะครับผมเราปรับราคาทุกคนก็คือเที่ยงจะปรับราคานะผมแต่ว่ามันจะจำกัดชิ้นนะครับผมก็จะ มีสิบชิ้นก็หัวคาวห้าชิ้นนะครับทุกคนนะไอดีหมวกเอ็ด แค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไอดีหัวคาวร้อยห้าสิบเก้า ปรับเที่ยงนะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าครับ ก็วิธีการเติมโค้ดนะครับผมนี่มาที่ตรงนี้ครับ นี่เติมโค้ดตรงนี้เลยครับผมแล้วก็ ใส่โค้ดไปครับผมใส่ใครจะใส่โค้ดตามพี่ก็ได้นะทุกคนใครจะใส่ตามพี่ก็ได้นะครับทุกคนนะ โอเค นี่เลยครับผมก๊อปไปเลยฮะ เอาไปใส่นะครับทุกคนนะมีจำกัดมันใส่ได้จำกัดนะไม่รู้มันเท่าไหร่นะทุกคน ก็นี่นะครับได้แล้วนะครับผมเจ็ดสิบหกบาทนะทุกคน ก็มาครับไป เครดิตเข้าแล้วทุกคน เจ็ดสิบหกบาทนะครับผมแล้วก็มาเดี๋ยวดูนะครับผมมีอะไรบ้างนะสำหรับเว็บนี้นะผมก็ นี่ครับโอ้โห เยอะมากมายก่ายกองนะทุกคน มี อาร์ วี ด้วยนะทุกคนอืม มามาดูร้านค้าต่อดีกว่าครับผมนี่ฮะพี่ก็จะมาสุ่มตอนเที่ยงแล้วผมตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะทุกคน ก็มาดูวิธีการเติมเครดิตนะครับผมวิธีการเติมเครดิตก็จะเป็นแบบนี้เลยนะใครเติมไม่เป็นก็มาดูตรงนี้ได้นะทุกคนนี่ วิธีการเติมเครดิตนะครับผมตามนั้นนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเติมก่อนละกันนะทุกคน นะครับ โอเค โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเครดิตก็เข้าแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเครดิตนะผมเติมไปร้อย เท่าไหร่ร้อยกว่าบาทเออประมาณนั้นนะทุกคนพี่ก็มีร้อยเก้าเก้าแล้วนะทุกคนก็อันนี้มันร้อยเก้าเก้าเครดิตนะครับนี่อ่า เดี๋ยวรอเลยครับผมเดี๋ยวพี่รีรอเลย reload รอเลยครับ ของมันไม่ต้องไวครับผม ของมันไม่ต้องไวนะครับผม อ่า นะครับ คือรีรอเลยอะ reload รอเลยเอ้ยร้อยเก้าเก้าแล้วไปกดนี่โอเค ได้แล้วครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วเหลือเก้าชิ้นละ อ้าวโอ้โหหมดโคตรไวทุกคน หมดโคตรไวอะดูดิแค่ reload ครั้งเดียวอะโอ้โห โอเคครับผมมันก็จะไปอยู่ในซองจดหมายนะครับทางด้านบนขวามือเนาะ อ่านี่ครับผมทุกคนของที่จะได้รับนะครับผมนี่ หมวก F นะครับปืนเจ็ดนะครับ ยินดีด้วยมึงซื้อทัน login เฟซนะทุกคนก็ รหัสนี้ก็ไม่ต้องไปเข้านะเพราะว่า พี่ก็ได้เปลี่ยนรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอืมก็เข้าไม่ได้แล้วเนาะอืมแค่นั้นแหละนะครับ ตามนั้นนะครับผม โอเคก็มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะไป นี่ครับผมเป็นไงฮะได้มาแล้วครับผมปืนเจ็ดกี่กระบอกอ่ะโอ้โห โคตรเยอะครับทุกคนนะ เชฟมีโปลิงด้วยอ่ะ โอ้โหดูของครับผมนี่ ของโคตรเยอะครับหัวบาวันครับ หัวขาวครับหมวกเอฟครับโอ้โห โคตรเยอะดูดิ โคตรเยอะของโคตรเยอะ หมวกบาวันโคตรที่จริง โคตรตึงอ่ะดูดิ แล้วก็มีผ้าปิดปากอันนี้ด้วยนะครับผมไม่มีผ้าปิดปากและนรกด้วย มีทั้งเฮ้ยมีทั้งไอ้นี่เหรอ เฮ้ย มีผ้าปิดปากและนรกด้วยอ่ะทุกคนดูดิ ก็หัวก็จะมีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับมี assassin ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ อ่ามีหน้ากากไฟด้วยครับ เชลูโคเท นะครับผมอันนี้จะเป็นพวก เดี๋ยวเรามาดูปืนกันดีกว่าทุกคนนี่ปืน ปืน up level เจ็ดอ่า up level เจ็ดมีโอ้โห ปืน up กี่กระบอกแล้ววะ โอ้ดูดิ คือไอ้มีซองหมาด้วยเหรอ นี่ครับหมัดครับ โคตรเยอะครับทุกคนนะก็ สำหรับใครอยากจะมาสุ่มนะครับผมก็มาสุ่มกันได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ รีบมาสุ่มแล้วกันนะฮะตอนนี้เที่ยงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะทุกคนนะวันนี้ก็ bye bye ครับทุกคนเจอกันครับ